สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Boss Plant Based อี พี ที่ สาม ผมไม่ได้อยากให้คุณดูอย่างเดียวนะทุกคน ผมอยากให้ทุกคนน่ะเรามาปลูกต้นไม้ไปพร้อมกันเว้ย เรามาเริ่มเรียนไปพร้อมกันอะไรที่ผมรู้ผมก็จะพูดให้หมดนั่นแหละ อะไรที่คุณรู้คุณก็คอมเมนต์บอกด้วย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนอะแป๊บเดียวทุกคนมีอาหารฟรีกินภายในเวลา หกสิบ วันน่ะ ก็คือประมาณ สอง อาทิตย์แล้วที่ผมกับทีมงานนะครับเรามาลงเมล็ดกันไว้ วันแรกๆที่ผมมาผมก็ดีใจมากว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเต็มเลยเว้ย ดอกเล็กดอกเล็กเราก็โอเคดี แล้วเสร็จปุ๊บเมื่อประมาณสามวันที่แล้วอ่ะมาดูสวนแล้วมันแบบมันกลายเป็นอย่างเงี้ย มันมันไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ เออ แต่ว่ามันยังมีอันนี้อยู่ มันยังมีเศษซากให้ผมเห็นอยู่ นี่คือต้น Swiss chard ที่ผมโมไว้ใน อี พี ก่อน มันโดนกินไปแต่ใบอ่อนเหลือแต่ก้านไว้อย่างเงี้ย ผมก็เลยสันนิษฐานเอาว่า น่าจะเป็นกระรอก กระถางเราอ่ะดีแล้ว แต่เราจะกันกระรอกยังไงวะอ่าก็ทีมงานผมก็ไปซื้ออันนั้นมา
อืม เขาเรียกว่าลวดตะข่ายหรือลวดตะแกรงก็ได้
คอนเซปต์ก็คือเราอยากจะทำให้แสงมันเข้ามาในอนุบาลเราได้นะ แต่กระรอกเข้าไม่ได้ทำไงวะ เออ ก็เลยเป็นที่มาของที่ทีมงานซื้อลวดมา พอซื้อลวดมาเสร็จปุ๊บผมก็นั่งคิดว่า ถ้างั้นเราจะทำมาทำลวดครอบโต๊ะนี้เหรอ
อือฮึ
เนี่ยครอบทั้งโต๊ะนี้มันก็เป็นไปได้นะ ก็อาจจะเป็นอนุบาลที่หนึ่งเราก็ใช้กระถางเหมือนเดิม แต่ว่าคราวที่เราเจอ pain point ว่าเรามานั่งทำทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยมันช้ามากเลยอ่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะปลูกพืชชนิดเดียวกันเยอะๆเราต้องมีกระถางที่ใหญ่กว่านี้ แล้วผมก็เลยลองไปซื้อมา ส่งมาถึงหน้าบ้านผมหนึ่งร้อยสิบสองบาท ก็โดนกระรอกกินเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็เจอว่า อืม ไม่ไม่ต่าง
อืม อืม
คอนเซ็ปต์ก็คือเราอยากจะปลูกพืชชนิดเดียวกันเยอะๆไวๆฮะ แต่เราก็ยังอยากใช้กระถางคอนเซ็ปต์แบบนี้อยู่ ก็เลยกลับมาที่กระถางแก้มลิงที่เราเคยทำกัน เออเนี่ย อันเนี้ยผมหย่อนเมล็ดแครอทบอลเอาไว้อะมันเป็นต้นแครอทที่โตมาแล้วมันจะเป็นลูกกลมๆเว้ย
เหรอ
เจ๋งนะ ผมซื้อมาแล้วผมก็โรยไว้หมดเลยนะตรงเนี้ย แล้วก็ในใจก็หวังไว้ว่าโอ้มันจะขึ้นฟูฟูเลยฮะ แต่เนี่ยดูดิ เพราะฉะนั้นนะแปลว่าเราไม่สามารถวางต้นอ่อนไว้ outdoor ได้กระรอกจะมากิน
เพราะฉะนั้นต้องให้มันข้ามขั้นต้นอ่อนไปก่อนถึงจะวางข้างนอกได้
ใช่ใช่ ยกตัวอย่างแล้วกันต้นมะเขือเทศเราอะถามว่าทำไมต้นนั้นรอด เพราะต้นนั้นอะผมเพาะไว้ข้างหน้าต่างห้องนอนผม ซึ่งมันอยู่สูงมาก มันก็เลยทำให้ต้นนั้นนะต้นเดียวรอด
ต้นอื่นตายหมดโดนกิน
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มันจะรอดตลอดไปเกิดวันใดวันหนึ่งกระรอกมันปีนขึ้นไปตรงนั้นได้นะ มันก็จะโดนกินอยู่ดี เราก็เลยต้องมาหาวิธีแก้ปัญหากันครับ อ่าก็ผมก็ยังไม่ได้ออกแบบอะไรหรอก แต่ทีมงานเขาออกแบบไว้บ้างแล้วนิดนึง อารมณ์เหมือนมันจะครอบอันนี้ได้ โอเคครับ ก็ฝากด้วยครับ
ที่ผมออกแบบไว้ก็เบสิกมากๆเลยครับก็แค่เอาลวดมาทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาครอบกระถางเหมือนกรงหมาฮะ แต่ในระหว่างทำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดัดให้มันเข้าทรงค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันถูกม้วนมาแล้วก็ลวดเนี่ยมีความคมค่อนข้างมากครับมันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานครับ ผมก็เลยไปเลือกซื้อแบบใหม่มาครับอันนี้เป็นพลาสติกนะฮะซึ่ง ปลอดภัยใช้ได้เลย แต่ด้วยความที่เป็นตะข่ายพลาสติกเนี่ยฮะมันอยู่ทรงด้วยตัวเองไม่ได้นะครับมันเลยต้องมีเสาที่จะคอยค้ำมันให้อยู่ทรงให้ได้นะครับ เพื่อที่จะกันกระรอกกระแตที่จะปีนขึ้นมาได้นะครับผมต้องมีเชือกรัดไว้ด้วยมันจะได้ไม่สามารถแอบปีนขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งจะรอดไม่รอดก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาถึงวันที่สอง
เราจะใช้ พี เอช จากข้อมูลสถิติที่เราทดลองครั้งที่แล้วใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ว่า พี เอช นั้นน่ะรอดแน่
เก้าจุดห้า ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับ
คือใส่จนกว่าจะเก้าเหรอ
เก้าจุดห้า ใช่
อ่ะโอเคผงซักฟอกอยู่ไหนฮะอ่าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากทำเหมือนซักผ้านะ
<laughs> เป้าหมายเราคือไม่ให้ยุงไข่และต้นไม้อยู่ได้
เออแค่นี้แหละ เวลาเขาซักผ้าเขาใส่แค่ไหนอะ
ซักผ้าใส่แค่ไหนวะ อ่ะเราพอพอแล้วก็ได้มั้งอืม
หอมหอม
โอ้โหเก้าจุดห้า
เท่าไหร่ฮะ
แล้วฮะผ่านแล้วอะ
อ้าว แล้วเกลือเราวัดยังไงอะครับ
เราจะใส่ยังไงให้ต้นไม้อยู่ได้แล้วสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
มันมีคอมเมนต์หนึ่งจากแฟนคลับ
ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ
ใช่ป่ะ
ใช่
เอาหนึ่งร้อยนะ
ร้อยกรัมต่อน้ำสิบสองลิตร
พี่เบิร์ดเคยร้องเพลงชวนมากัดก้อนเกลือนะคือคนที่เขาจนสมัยก่อนเขาไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรเว้ยเขาก็เลยกินกับเกลือ
อ๋อที่มาของคำว่ากัดก้อนเกลือคือแบบว่ายากจนใช่ไหม
ใช่คือแบบอืมกินอะไรดีว่ามีแต่ข้าวอย่างนั้นนะอย่างนั้นจริงๆอ่านี่ก็หนึ่งร้อยกรัมนะครับวัดจากสเกลแล้ว
เวลาสุ่มกาชาแล้วแบบเกลือเกลืออย่างนี้คือแบบ
ไม่มีค่า อ่าคำว่าเกลือของกาชาคือมึงได้อะไรที่ไม่มีค่า
อืม
<laughs> เอาไปขายก็ไม่มีใครในเซิร์ฟเวอร์ซื้อมึง
เดี๋ยวเราจะทดสอบว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่ากับน้ำสามแบบนะครับเมล็ดที่เราใช้ปลูกก็คือ
เมล็ดข้าวโพดครับเป็นข้าวโพดที่เพื่อนแม่ผมเขาให้มานะครับเขาบอกว่าเอ้ยสวนเขาปลูกอันนี้อยู่เอาไปลองปลูกสิเขาก็ให้มาถุงหนึ่งเราก็เลยจะดูว่าอันไหนไม่รอดเราจะไม่ใช้อันนั้นการทดลองนี้มีแค่นี้เลย
อืม
เราตั้งชื่อกระถางนี้ยังไง
BossKerati Kindergarten
<laughs> มันเปิดโรงเรียนอนุบาลเลยอะตอนตอนนี้เราใส่ไว้แปดเดี๋ยวพอตอนโตปุ๊บกระถางนี้อาจจะเหลือแค่สี่ต้น
มันจะแย่งที่กันเหรอหรือว่ายังไง
อืมมันจะแย่งกันพอพอมันแย่งกันถามว่ามันตายไหมมันก็คงไม่ตายหรอกเปรียบเทียบเป็นคนแล้วกันนี่คือบ้านบ้านหนึ่งที่มีอาหารเท่านี้แหละคุณจะใส่คนเข้าไปแปดคนก็ได้คุณจะใส่คนเข้าไปสองคนก็ได้คนไหนจะอ้วนกว่ากัน
อืม อ๋อหมายถึงว่ามันก็ไม่ต้องแบ่งอาหารให้คนอื่นใช่ไหมถ้าคนมันน้อยๆ
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับสามกระถางก็จะมีน้ำถ่าน พี เอช เก้าจุดห้า น้ำผงซักฟอก พี เอช เก้าจุดห้า แล้วก็น้ำเกลือที่เราไม่ได้นับ พี เอช เพราะ พี เอช ไม่เปลี่ยนเราก็เลยพยายามใส่น้ำเกลือให้มันไม่เค็มจนเกินไปก็ลองมาดูกันนะครับทุกคนคิดว่าต้นไหนจะรอดตายหรือใครลองแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างด้วยโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามบอสแพลนท์เบสนะครับ เจอกันใน
<laughs>
อี พี ต่อไปครับ